ศรีสุวรรณงานเข้าโดนเอาคืนบ้างแล้วนะครับ เมื่อมีทนายคนหนึ่งเข้าแจ้งความเอาผิด เหตุศรีสุวรรณร้องเท็จกกต.ปมยื่นยุบพรรคเพื่อไทยจากนโยบายค่าแรง600 บาท และใส่ร้ายว่าทักษิณชินวัตรครอบงำพรรคเรื่องนี้เกิดขึ้นที่สน.ทุ่งสองห้อง เมื่อนายวิญญัติชาติมนตรี เลขาธิการสมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อสิทธิและเสรีภาพพร้อมทีมงาน เข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายศรีสุวรรณ จรรยา จากกรณีที่นายศรีสุวรรณเนี่ยเป็นผู้แจ้งหรือผู้กล่าวหาพรรคการเมืองหรือบุคคลใด ว่ากระทำความผิดตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง อันเป็นความเท็จต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยน่าเชื่อว่ามีเจตนาพิเศษกลั่นแกล้งกล่าวหาพรรคเพื่อไทยและนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในลักษณะน่าจะเป็นการจงใจใส่ร้ายกล่าวหาว่ามีการกระทำผิดกฎหมายโดยไม่ได้ตรวจสอบให้ดีหรือไม่ได้มีพยานหลักฐานยืนยันการกระทำของพรรคเพื่อไทยและนายทักษิณว่ามีการกระทำควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคเพื่อไทยจริง นายวิญญัติได้กล่าวอีกว่าข้อเท็จจริงเป็นที่รับรู้กันทั่วไปว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ประกาศนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทต่อวัน ต่อมามีบุคคลต่างๆหรือพรรคการเมืองอื่นต่างก็มาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกับนายทักษิณชินวัตรที่ออกมาแสดงความคิดเห็นหลังมีการประกาศนโยบายนั้นแล้วแต่นายศรีสุวรรณกลับนำมาเป็นพฤติการเพื่อนำไปเชื่อมโยงให้เข้าลักษณะว่าเป็นการครอบงำชี้นำพรรคเพื่อไทยและหาเรื่องยุบพรรคทำลายหลักการประชาธิปไตยหรือใช้สิทธิ์ใดๆที่ไม่สร้างสรรค์หรือไม่ก่อให้เกิดผลดีต่อสังคมมาทำลายพรรคการเมืองตนจึงมาแจ้งความดำเนินคดีเพื่อแสดงออกถึงการปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามหลักการประชาธิปไตย ส่วนชาวเน็ตทั่วไปเมื่อเห็นข่าวนี้ต่างก็มาคอมเมนต์กันมากมายเลยนะครับว่าดีแล้วร้องคนอื่นดีนักให้โดนฟ้องเองซะบ้างบางคนก็บอกว่าวัดกันที่กฎหมายใครหลักฐานแน่นกว่ากันไม่แน่พรรคเพื่อไทยอาจงานเข้าก็ได้ส่วนคดีนี้จะจบลงยังไงก็รอดูตอนต่อไปแล้วกันครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก